ส่องของรับขวัญน้องยูจิน ลูกสาวเจนนี่และยิว สุดล้ำค่า มีชิ้นเดียวในโลก ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ป้ายแดง นักร้องสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือเจนนี่รัชนก และยิวฉัตรมงคล หลังสาวเจนนี่เพิ่งคลอดลูกสาวคนแรกน้องยูจิน ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกห้า ท่ามกลางความยินดีของคนในครอบครัว และแฟนๆล่าสุดสาวเจนนี่ได้ไลฟ์สดเผยโฉมหน้าน้องยูจิน ให้แฟนๆได้ชมความน่ารักกันแบบชัดๆ พร้อมกับเผยโมเมนต์สุดอบอุ่นที่คุณพ่อป้ายแดง อย่างหนุ่มยิวนั้นอุ้มลูกสาวไว้ไม่ห่างอก แถมยังชมว่าน่ารักไม่ขาดปาก เรียกว่าทั้งรักทั้งหลงสุดๆ และยังมีบางช็อตที่ทั้งคู่ได้อวดของขวัญรับขวัญลูกสาวตัวน้อย ที่ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดา เพราะจัดทองให้ครบเซตทั้งสร้อยคอกำไลข้อเท้าสร้อยข้อมือ แถมสร้อยทองเส้นโตยังมาพร้อมกับจี้ทองที่สั่งทำพิเศษสลักคำว่าลูกสาวป้ายิวไว้อีกด้วย เรียกว่าเป็นของขวัญสุดเลอค่าที่มีชิ้นเดียวในโลก และยังเหมาะสมกับของขวัญที่ล้ำค่าของพ่อแม่ อย่างลูกสาวสุดที่รักจริงๆ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ